สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับจำนวนเหรียญนะครับหมุนเวียนที่ผลิตมาแต่ละพศนะครับ วันนี้นะครับผมมี เหรียญที่จะมาพูดคุยกันนะครับให้ทุกท่านได้ทราบนะครับจำนวนเหรียญที่ผลิตออกมานั่นคือเหรียญ1สตางค์หมุนเวียนนะครับ ซึ่ง1สตางค์บางคนได้ยินบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยเห็นนะครับผมยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่เหรียญ1สตางค์มีจริงนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะครับโดยเหรียญ1สตางค์ส่วนใหญ่เขาใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายภาษีนะครับหรือกรมสรรพากรนะครับในเวลาเรานำภาษีไปเสียนะครับมีภาษีมีเศษเล็กๆน้อยๆนะครับ เขาก็จะจ่ายมาเป็นเงิน1สตางค์นะครับซึ่ง1สตางค์ไม่ได้แพร่หลายกันทั่วไปนะครับไม่มีในเซเว่นไม่มีจ่ายแบบในเซเว่นนะครับนะเราจึงไม่รู้จักกันมากนักนะครับแต่เหรียญ1สตางค์มีนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันดีกว่าว่าเหรียญ1สตางค์เนี่ย เป็นแบบไหนรูปแบบไหนนะครับและมีจะกี่ ผลิตมาแต่ละพศเนี่ยกี่เหรียญกันแน่นะครับโอเค เหรียญ1สตางค์นะครับโดยด้านหน้าของเหรียญนะครับกลางเหรียญนะครับจะมี พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับพินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายนะครับทรง เครื่องบรมขัตติยราชภูติตาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์คุย ชิดขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่9โดยด้านหลังของเหรียญนะครับพลิกกลับไปด้านหลังของเหรียญนะครับเป็นกลางเหรียญนะครับจะมีรูปพระเจดีย์วัดพระธาตุ หริภุญชัยนะครับจังหวัดลำพูนนะครับด้านซ้ายมีเลข1นะครับด้านขวามีด้านซ้ายมีเลข1ไทยนะครับด้านขวามีเลข1อาราบิกนะครับด้านล่างมีคำว่าสตางค์ ชิดขอบ ชิดวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าประเทศไทย นะครับและ ปีพจุดสจุดนะครับที่ จะทำเหรียญนั้นขึ้นนะครับ เหรียญ1สตางค์นี้นะครับมีน้ำหนักประมาณ 0.5 กรัมนะวันที่ประกาศออกใช้นะครับลงวันที่8สิงหาคม พุทธศักราช 2529 นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ15 มิลลิเมตรนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมนะครับโดยเป็นเหรียญที่ทรงกลมนะครับขอบเรียบ นะ เอาลองไปดูจำนวนเหรียญกันบ้างนะครับว่าแต่ละพศนะครับแต่ละพุทธศักราชนั้นผลิตเหรียญ1สตางค์ จำนวนเท่าไหร่กันบ้าง นะครับ เหรียญนี้นะครับมีส่วนผสมของอลูมิเนียม 97.5% แมกนีเซียมนะครับ 2.5% จำนวนที่ผลิตนะครับเหรียญผลิตครั้งแรกนะครับในปีพุทธศักราช 2530 จำนวน 93 ล้านเหรียญโทษทีครับ 93,000 เหรียญนะ จะเห็นว่าผลิตมาน้อยเนื่องจากใช้ในวงจำกัดเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้กันแพร่หลายขนาดนั้นนะครับ ปีพ.ศ. 2531 นะครับผลิตมา 200,000 เหรียญนะครับปีพ.ศ. 2532 ผลิตมา 109,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2533 นะครับผลิตมา 191,050 เหรียญ ปีพ.ศ. 2534 ผลิตออกมา 25,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2535 นะครับผลิตออกมา 60,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2536 ผลิตออกมา 126,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2537 ผลิตเหรียญออกมา 500,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2538 ผลิตออกมา 500,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2539 ในปีพ.ศ. นี้ไม่ได้ผลิตนะครับเหรียญ1สตางค์สักเหรียญเดียว ปีพ.ศ. 2540 ผลิตเหรียญสตางค์มา 10,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2541 ผลิตเหรียญสตางค์มา 10,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2542 ผลิตเหรียญสตางค์มา 20,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2543 ผลิตเหรียญสตางค์มา 10,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2544 ผลิตเหรียญสตางค์มา 50,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2545 ไม่ได้ผลิตเหรียญสตางค์มา ปีพ.ศ. 2546 นะครับผลิตเหรียญสตางค์มา 10,000 เหรียญด้วยกัน ปีพ.ศ. 2547 ผลิตเหรียญสตางค์มา 20,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2548 ผลิตเหรียญสตางค์มา 10,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2549 ผลิตเหรียญสตางค์มา 3,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2550 ผลิตเหรียญสตางค์มา 10,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2551 ผลิตเหรียญสตางค์มา 10,000 เหรียญด้วยกัน นะครับนี่คือจำนวนการผลิตนะครับเหรียญ1สตางค์ นะครับทั้งหมดซึ่งแน่นอนแหละเหรียญสตางค์มีการผลิตมาจำนวนน้อยนะครับเพราะนั้นราคา ในวงการการสะสมเหรียญเนี่ยราคาย่อมสูงนะ นะครับแล้วก็มีอยู่เฉพาะบางคน บาง ที่เท่านั้นนะครับเพราะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเราจ่ายภาษีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันต้องใช้เหรียญสตางค์เพื่อให้ตรงกับทางบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้น มันก็อยู่ใน เรื่องของ เงิน1บาท1สตางค์เนี้ยมันก็อยู่ในเฉพาะ จริงๆนะครับในการจับจ่าย ใช้สอยไม่ได้หมุนเวียนอยู่ในระบบการเงินที่เรา จับจ่ายใช้สอยทั่ว ประจำวันนะครับดังปัจจุบันดังเหรียญ25สตางค์กับเหรียญ50สตางค์นะครับไม่ได้ใช้ บ่อยนี่เองจึงเป็น ที่มาว่าเราไม่เคย เจอเหรียญนี้นะครับ1สตางค์หรือเราไม่เคยพบเห็นเหรียญนี้นะไม่เคยใช้เหรียญนี้ หลายท่านก็เข้ามาแล้วก็ มีด้วยเหรอไม่เคยใช้เลยไม่เคยเห็นเลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับมีนะในวงการเฉพาะ เรื่องของบัญชีจริงๆนะครับ เพราะนั้น ราคาอันนี้ผมขอโทษจริงผมไม่ได้ทราบราคาสักเท่าไหร่นะครับเหรียญ1สตางค์เนี่ยไม่ได้ทราบราคาจริงๆว่า ราคาที่นักสะสมเนี่ยแสวงหาหรือตามหาเนี่ยนะครับราคาประมาณไหนเท่าไหร่นะแล้วก็ เรียกว่ายอดฮิตขนาดไหนอันนี้ไม่ได้ตามจริงๆนะครับอันนี้เอามาพูดมาเล่าเรื่องนะครับให้ทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้ได้รับฟังกันนะครับซึ่ง นะ ผมหวังว่ามันจะ เรื่องราวของเหรียญจำนวนเหรียญนะครับหมุนเวียนนะครับในแต่ละพุทธศักราชเนี่ยนะครับจะ เป็นประโยชน์นะครับให้กับผู้ฟังได้พินิจพิเคราะห์นะแล้วก็นำไป เรียกว่าคืออย่างน้อยรู้แล้วว่า เราเนี่ยผลิตเหรียญสตางค์1สตางค์เนี่ยมานานแล้ว บางคนไม่รู้ว่าเหรียญ1สตางค์เป็นยังไงนะครับมี เหรียญ1สตางค์นะ ครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะ พูดคุยนะครับเหรียญจำนวนเหรียญ1สตางค์ประเภทอื่นๆอีก นะครับ ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์เหรียญกษาปณ์ นะครับผมจำชื่อเว็บไม่ได้จริงๆนะเว็บไซต์เหรียญกษาปณ์จริงๆที่ผมให้พี่ผมนำข้อมูลมาพูดคุยกันนะครับนำภาพนำข้อมูลมา นะครับ ก่อน จากกันเนี่ยถ้าใครสนใจเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญธนบัตรของสะสมนะครับหรือเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆก็สามารถที่จะ Subscribe NG Kid Review นะครับ Channel นี้ไว้ก่อนได้เลยและเราจะมารีวิวนะครับหรือพูดคุยกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับในเรื่องราวต่อๆไปเรื่องราวน่ารู้เรื่องราวที่เราสนใจ ผมก็จะนำมาพูดคุยให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้จำนวนเหรียญกษาปณ์นะครับ1บาทหมุนเวียนนะครับที่ผลิตมาแต่ละพศนะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับมาณที่นี้สำหรับใครที่ฟังจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ